สุขสุขด้วยกันทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกัน ทำตัวเป็นตัวอย่าง เป็นผู้นำที่พาลูกน้องทำ อย่าสักแต่สั่งอย่างเดียว พาลูกน้องตัดหญ้าครูก็ตัดด้วย พาลูกน้องวิ่งออกกำลังกายก็วิ่งด้วย ไม่ใช่ขาไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้แล้วก็สั่ง ถ้าอย่างนั้น น้องจะเป็นผู้นำที่ไม่ประสบความสำเร็จ เผลอๆอาจจะตายในสนามรบโดยไม่ทราบสาเหตุ เพราะลูกน้องกินกระบาลเรา เพราะปากหมา มันมีมาแล้ว ไม่ใช่ไม่มี มีแต่พระเดชสั่งลูกน้อง แต่ไม่เคยมีพระคุณกับลูกน้องเลย นี่คือสิ่งที่แม่ทัพถือมาตลอดอายุรับราชการ เกือบสี่สิบปีนี่